สรุปข่าวเด่นประจำเดือนเมษายน 2565 กลุ่มส่งเสริมสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคายและคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพจากการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์และภาคีเครือข่ายในการทำ Advanced Care Plan และการดำเนินงานการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายแบบประคับประคอง ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนำข้าราชการพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดหนองคายประกอบพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าประจำปีพุทธศักราช 2565 จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว 31 มีนาคม 2565 กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ณจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านเป่งจานตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2565 จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2565 ณ บริเวณพิธีด่านพรมแดนท่าเรือหนองคายตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ประชาชนทุกหมู่เหล่าในจังหวัดหนองคายร่วมกันบริจาคโลหิตตามโครงการสุขใจให้โลหิตเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 67 พรรษาประจำปีพุทธศักราช 2565 สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคายร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดหนองคายจัดโครงการผู้ว่าพาไปยามภายใต้กิจกรรมพืชหลังนาพารวยลดต้นทุนการผลิตเพิ่มคุณภาพชีวิตเกษตรกรณแปลงใหญ่ข้าวตำบลอุดมพรหมู่ 11 บ้านบุรพาตำบลอุดมพรอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนำทุกภาคส่วนในจังหวัดหนองคายจัดงานวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปีพุทธศักราช 2565 จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปีพุทธศักราช 2565 กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ณ วัดราชสิงขรบ้านนางิ้วหมู่ที่ 7 ตำบลนางิ้ว อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมตามโครงการรณรงค์จังหวัดหนองคายปลอดไฟป่าและลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 โดยมีเป้าหมายลดจำนวนอุบัติเหตุทางถนนจำนวนผู้บาดเจ็บและจำนวนผู้เสียชีวิตลงจากช่วงเดียวกันให้ได้มากที่สุดสรุป 7 วันจังหวัดหนองคายมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 11 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 10 รายเสียชีวิต 1 รายมีการดำเนินคดีเมาแล้วขับ 409 รายและขับรถเร็วเกินกำหนด 495 ราย ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายและส่วนราชการพบปะสื่อมวลชนตามโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายและหัวหน้าส่วนราชการพบสื่อมวลชนเพื่อประชาสัมพันธ์ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดแบบบูรณาการสร้างการรับรู้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนโดยในครั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์งานประเพณีมหาสงกรานต์อีสานหนองคายและการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2565 อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายจัดงานประเพณีไทยพวนบ้านหม้อบุญจ้างหนังให้ผีเบิ่งขึ้นเพื่อเป็นการทำบุญให้แก่บรรพบุรุษและยังเป็นการเปิดแหล่งท่องเที่ยวดอนป่าเปือยที่มีต้นเปือยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองคายร่วมกับหลายหน่วยงานจัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลจักรทิพย์คัพประจำปี 2565 ชิงถ้วยเงินรางวัลของพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีทีมฟุตซอลเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 9 ทีมจาก 9 อำเภอในจังหวัดหนองคายทีมที่ชนะเลิศคือทีมอำเภอเมืองหนองคาย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณประธานผ่านพุ่มเพื่อเชิญไปวางที่หน้าอนุสาวรีย์เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีอัครมหาเสนาบดีสมุหนายกและหลวงพิพิธม่วงสิงหเสนีณองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนำคณะออกตรวจติดตามจุดตรวจด่านตรวจร่วมจุดบริการประชาชนและด่านชุมชนช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2565 ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเพื่อตรวจเยี่ยมมอบสิ่งของและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ชาวหนองคายกว่า 500 คนร่วมใจฟ้อนถวายบูชาหลวงพ่อพระไสยพระคู่เมืองหนองคายซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญของชาวหนองคายที่จัดให้มีขึ้นในช่วงงานประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดหนองคายซึ่งปีนี้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเปิดงานเถลิงศกวันขึ้นปีใหม่ไทยทำบุญตักบาตรงานประเพณีมหาสงกรานต์อีสานหนองคายประจำปี 2565 มีชาวหนองคายร่วมทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมากมีการปรับรูปแบบในการทำบุญตักบาตรเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ชาวหนองคายร่วมอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลงจากพระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวงแห่รอบพระอุโบสถ3รอบงดการสาดน้ำแต่ใช้การโปรยกลีบดอกไม้แทนก่อนจะอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนราชรถเพื่อแห่รอบเมือง ชาวหนองคายอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยพระคู่บ้านคู่เมืองหนองคายแห่รอบเมืองมีขบวนพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จากวัดในชุมชนต่างๆของเทศบาลเมืองหนองคายร่วมขบวนแห่ด้วยรวมทั้งสิ้นมากถึง 41 ขบวนต่อกันยาวเป็นระยะทางกว่า 1 กิโลเมตรมีประชาชนออกมารอส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จากวัดในชุมชนต่างๆของเทศบาลเมืองหนองคายตลอดเส้นทาง ประชาชนแห่สรงน้ำหลวงพ่อพระไสยพระคู่บ้านคู่เมืองหนองคายที่ประดิษฐานภายในพระพลาหลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยพระอารามหลวงอย่างใกล้ชิดและยังได้ทำบุญเพื่อความสิริมงคลในช่วงประเพณีสงกรานต์ที่ถือเป็นปีใหม่ไทย วันหยุดยาวพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวแห่สักการะพระธาตุกลางน้ำก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างคึกคักจนทำให้ต้องเสริมเรือที่ใช้บริการและต้องต่อคิวสักการะพระธาตุกลางน้ำหรือต้องเข้าสักการะพร้อมกันหลายลำเพื่อที่จะรับพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่รอขึ้นเรือไม่ให้ต้องรอนานเกินไปภายใต้มาตรการความปลอดภัยโดยให้ผู้ที่ลงเรือใส่เสื้อชูชีพทุกคน ชาวหนองคายร่วมกันอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองคายขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวงถือเป็นวันสุดท้ายของงานประเพณีมหาสงกรานต์อีสานหนองคายในปีนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำสงและผ้าห่มหลวงพ่อพระไสยเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี 2565 ณ วัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2564 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีข้าราชการในสังกัดได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2564 จำนวนทั้งสิ้น 32 ราย จังหวัดหนองคายจัดโครงการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการและหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคายพร้อมกับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ตำบลเฝ้าไร่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายมีการปรับรูปแบบให้เหมาะสมและปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวด จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามจังหวัดหนองคายที่บริเวณหน้าโรงเรียนสังคมวิทยาตำบลแก้งไก่อำเภอสังคมโดยร่วมกันทาสีปรับปรุงทางข้ามทางม้าลายและทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เพื่อสร้างการรับรู้และความตระหนักด้านความปลอดภัยทางถนนโดยเฉพาะผู้ขับขี่ให้มีจิตสำนึกและตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากการขับขี่ที่ไม่มีวินัยและไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนด นายอำเภอเมืองหนองคายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามและออกเยี่ยมนักเรียนทุนพระราชทานในโครงการทุนการศึกษาพระราชทานมทส.ที่ตำบลปะโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการพร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการที่จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายจัดพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปีพุทธศักราช 2565 เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประเทศชาติและประสบกนิกรชาวไทยภายใต้มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวด จังหวัดหนองคายจัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2564 ให้แก่ข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจังหวัดหนองคายจำนวน 10 รายเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปีพุทธศักราช 2565 กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ณหนองบัวเงินตำบลสะไครอำเภอสะไครจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งปี 2565 กิจกรรมขุดลอกห้วยโป่งณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติห้วยโป่งบ้านน้ำทอนหมู่ 2 ตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย จบสรุปข่าวเด่นประจำเดือนเมษายน 2565 ผลิตโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคายกรมประชาสัมพันธ์